หนูทำอะไรอ่ะ หนูอย่ากัดสิ ทำไมต้องกัดเล็บด้วยล่ะลูกไม่เอานะ ดูนะเจ้าเบิ้ง ตัดเล็บน้องพลอยอ่ะเดี๋ยวข่อยจะเฮ็ดจังไหนดี หายยัง ฮะ ไม่ต้องกัดนะลูกดูเฉยๆ โอเคไหม โอเคไหม นะ มันอยู่ได้แต่ก่อนหนู ไม่เอาค่ะไม่เอา อย่ากัดนะไหนดูมือสิ มันยายก็ตัดให้แล้วนี่ก็มันก็ไม่ได้ยาวนี่ อย่านะ เห็นไหมนั่นยายบอกว่าทำ เลี้ยงอะไรอ่ะ แน่ เดี๋ยวได้ยายต้องหาอะไรมัดมือไว้หน่อยแป๊บนึง จับไว้ก่อน จับไว้ก่อน อันนี้อะไรคะ ยายบี ยายบี หนูกินต้มจืดไหม ไม่ต้องหม่ำบ่อยนะ เรา ยายจะเอานั่นให้ มันร้อนมันร้อน โอ้ยร้อนจังเลย ร้อนมากเลย ยายนางดูอยู่ไหมยายนาง ยายนางดูอยู่ยายนางออกมาหน่อยนะ ยายนางออกมานี่หน่อยนะยายนาง ร้อนไหมคะ ร้อนไหม ยายเอาชุดใหม่ให้ โป๊เลย โป๊แต่เสื้อนะคะไม่ได้ถอดกางเกงนะคะ มันร้อน สวัสดีต้าวแฝดสวัสดีค่ะ ยายสินวลถึงบ้านแล้วเหรอ นวลถึงกรุงเทพแล้ว พรุ่งนี้ก็คุณพ่อคุณแม่ก็อยู่กรุงเทพแล้วแม่กำลังเดินทางไปแล้ว ยายบี อันอุ่นน้ำยาให้หน่อย อุ่นน้ำยาอุ่นต้มจืดก่อน อุ่นใส่หม้อหน่อยเขาน่ะอุ่นต้มจืดเด็กน้อยแล้วบัดนี้ พอต้มจืดเทใส่ถ้วยแล้วเอาน้ำยากะทิข่อยแล้วแม่ อุ่นแน่ข่อยได้กินขนมเส้น หิวเข่าแห้งแห้งแล้วนี่ น่ารักมาก ไม่ได้โป๊นะคะ แก้เสื้อเฉยๆเบิ่งดูติดแขนเล็บมึงเกี่ยวเบิ่งบ่นะ นะ ไป อย่าแหนนะลูกอย่าแหนอย่าแหนอย่าแหนยายบอกว่าอย่าแหนก็คืออย่าแหน อย่ากิน อย่าเว้ายากมันเว้ายากมัน เด้ เด้ เว้ายากคือปากเลยเด้ บ่เชื่อยายบอก